2567 ยิ่งลักษณ์กลับไทยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาอีกว่านะครับปี 2567 เนี่ยนะครับยิ่งลักษณ์เนี่ยจะกลับไทยเพราะวันนี้นะครับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณได้กลับมาประเทศไทยแล้วแถมยังไม่ได้อยู่ในเรือนจำ แม้แต่วันเดียว <coughs> ยังไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียวยังนอนที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีกระแสข่าวก็ออกมาว่า อาจจะใช้เส้นทางเดียวกันแนวทางเดียวกันนะครับให้นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับมาในเมืองไทยในปี 2567 ด้วยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นกระแสข่าวที่จริงหรือไม่จริงนะหรือมีการวางอะไรเอาไว้หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันดูแต่ที่แน่ๆรับประกันได้ว่างานนี้นะครับทุกคนก็ต้องจับจ้องจับตาอยู่แล้วเพราะนักโทษชายที่ชื่อทักษิณกลับมานะครับที่ประเทศไทยไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียวยังสามารถทำได้แล้วทำไมนะครับอดีตนายกนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นน้องชายของคุณทักษิณเนี่ยจะทำมั่งไม่ได้กับเงื่อนไขนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นตามสถานการณ์นี้หรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องของนักโทษชายทักษิณเนี่ยมันจะรามบานปลายไปถึงไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ2567ยิ่งลักษณ์กลับไทย กระแสข่าวการเมืองเรื่องปีหน้า 2567 ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะอดีตนายกรัฐมนตรีที่หนีคดีความนะครับที่หนีคดีตามหมายจับของศาลฎีกาหลังถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลังตัดสินจำคุก 5 ปีในคดีรับจำนำข้าวและเดินตามรอยพี่ชายทักษิณชินวัตรด้วยการเดินทางมารับโทษในประเทศไทยและจากนั้นจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ กระแสข่าวดังกล่าวเริ่มพูดถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากมีการมองว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทักษิณชินวัตรได้รับอภิสิทธิ์สิทธิพิเศษนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจมาถึงตอนนี้เกิน 4 เดือนไปแล้วและมีแนวโน้มว่าจะได้รับการพักโทษกลับไปอยู่บ้านพักจันทร์สองร่าในช่วงหลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ครบการที่ทักษิณกลับมารับโทษ 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 256 อีกทั้งยังมีกรณีกรมราชทัณฑ์ออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 256 ที่ประกาศเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 256 ที่ถูกมองว่าทำให้ทักษิณจะได้รับประโยชน์จากระเบียบดังกล่าวคือถูกคุมขังนอกเรือนจำที่อาจเป็นบ้านพักหรือสถานที่หนึ่งที่มิใช่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจเพื่อลดแรงต้านจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยที่ทักษิณกลายเป็นนักโทษซุปเปอร์ VIP แม้เคสของทักษิณจะทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์กันอย่างมากมายเลือกปฏิบัติช่วยเหลือทักษิณจนทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนที่ มีต่อขบวนการยุติธรรมเนี่ยสั่นคลอนพอสมควร แต่ฝ่ายทักษิณเพื่อไทยอาจประเมินว่าแม้จะมีการกระแสต่อต้านวิจารณ์ค่อนข้างมากแต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ปลุกไม่ขึ้นกระแสยังไม่พีคคือมีความไม่พอใจจากประชาชนสูงอยู่แต่ภาพรวมยังเป็นกระแสที่ไม่ได้ลุกลามจนมีคนไม่เห็นด้วยจำนวนมากถึงขั้นจะส่งผลสั่นคลอนจนมีผลกระทบสะเทือนต่อรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยจนทำให้ทักษิณต้องรีบออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับไปรับโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร มันก็ไม่แน่จุดนี้อาจทำให้ยิ่งลักษณ์และทักษิณประเมินว่าแล้วถ้ายิ่งลักษณ์จะกลับมาอีกสักคนแล้วเดินตามรอยพี่ชายกลับมารับโทษแล้วยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้วระหว่างนั้นก็ใช้ช่องทางพิเศษต่างๆเพื่อให้ไม่ต้องไปรับโทษที่เรือนจำเหมือนนักโทษหญิงทั่วไป มันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ยิ่งลักษณ์อาจตัดสินใจกลับประเทศไทยในปีหน้า 2567 ก็เป็นไปได้เพราะหลักประกันที่ดีที่สุดก็คือต้องกลับมาในช่วงที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เพราะหาก3 ปีกว่าต่อจากนี้ตามช่วงเทอมของรัฐบาลถ้าสุดท้ายยิ่งลักษณ์ไม่ตัดสินใจกลับมาแล้วต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยคดีไม่มีหมดอายุความแล้วต่อให้หากคิดตัดสินใจจะกลับมาถึงตอนนั้นเพื่อไทยไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วมันจะไม่มีหลักประกันได้ว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะได้เดินตามรอยแบบพี่ชายหรือไม่ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ดูเหมือนกระแสข่าวยิ่งลักษณ์อาจเตรียมตัดสินใจกลับไทยจะยิ่งถูกโฟกัสทางการเมืองพูดถึงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งเมื่อวันที่ 26 ธันวาที่ผ่านมายิ่งลักษณ์ได้ข่าวดีไม่ต้องมีชนักติดหลังเพิ่มอีกเพราะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้อง ในคดีอัยการสูงสุดยื่นฟ้องยิ่งลักษณ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพรบว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกรณีโอนย้ายนายถวิล เปลี่ยนศรีจากเลขาธิการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติไปเป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายข้าราชการประจำเมื่อช่วงปี 2554 และต่อมามีการโยกย้าย พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีจากผบ.ตร.ที่มีอำนาจใหญ่กว่ามากมาเป็นเลขาธิการสมช.แทนจนทำให้เก้าอี้ผบ.ตร.ว่างลงแล้วมีการตั้งพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ที่เป็นรองผบ.ตร.เวลานั้นและเป็นพี่ชายของคุณหญิงพจมานชินวัตร ที่ก็คือลุงของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นผบ.ตร.แทนจนเกิดมีการคดีฟ้องร้องกันตามมาที่ศาลปกครองสูงสุดที่ถวิลได้ในฐานะผู้ร้องชนะคดีเมื่อช่วงพ.ศ. 2556 เพราะศาลปกครองตัดสินว่าคำสั่งย้ายดังกล่าวไม่เป็นธรรมและไม่เป็นไปตามกฎหมายอีกทั้งยังมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งย้ายดังกล่าวและสั่งให้รัฐบาลย้ายนายถวิลกลับเข้าไปดำรงตำแหน่งโดยเร็วที่สุดและต่อมานายไพบูลย์นิติตะวันสมัยเป็นสวก็ได้นำผลคดีคำตัดสินดังกล่าวไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญช่วงดังกล่าวนั้นเป็นช่วงที่ม็อบกปปส.ที่ออกมาขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรกรณีออกกฎหมายนิรโทษกรรม กำลังพีคและต่อมาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่าการย้ายนายถวิลของ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นการใช้ตำแหน่งแทรกแซงโยกย้ายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์สิ้นสุดลงเฉพาะตัวรวมถึงรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ร่วมประชุมออกมติครม.โยกย้ายนายถวิลก็ให้พ้นจากตำแหน่งด้วย อย่างไรก็ตามผลคำตัดสินของศาลฎีกาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาองค์คณะตุลาการผู้พิจารณาคดียิ่งลักษณ์ดังกล่าวมีมติด้วยเสียงข้างมากพิพากษายกฟ้องและเพิกถอนหมาย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหตุจำเลยไม่มีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบโดยศาลวินิจฉัยว่ายังไม่อาจฟังได้ว่าจำเลยมีเจตนาพิเศษและรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยโอนย้ายนายถวิลเพื่อให้ตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่างลง นี่น่าสนใจศาลฎีกาอธิบายว่าเกณฑ์การพิจารณาคดีศาลฎีกาในคดีดังกล่าวมีความแตกต่างจากการพิจารณาของศาลปกครองคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเป็นเรื่องการพิจารณาประเด็นว่าจำเลยคือยิ่งลักษณ์มีเจตนากระทำความผิดทางอาญาในคำฟ้องคดีดังกล่าวหรือไม่ คือมีเจตนาหรือเปล่านะครับโดยศาลฎีกามีคำอธิบายที่มีนัยสำคัญทางกฎหมายที่จะกลายเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตเช่นนอกจากจะต้องพิจารณาการกระทำของจำเลยแล้วยังต้องพิจารณาถึงเจตนาและเจตนาพิเศษเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือโดยทุจริตอันเป็นองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพรบว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 129/1 ประกอบพรบว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 192 ด้วยจึงไม่อาจนำเอา ข้อเท็จจริงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครองสูงสุดดังกล่าวมาผูกพันในศาลนี้ต้องรับฟังตามการยกฟ้องในคดีดังกล่าวถือเป็นข่าวดีของยิ่งลักษณ์และหากศาลฎีกาตัดสินว่ามีความผิดและลงโทษคดีอาญาเช่นโทษจำคุกก็จะทำให้ต้องมีการบวกโทษดังกล่าวเพิ่มเข้าไปอีกจากที่มีอยู่แล้ว5ปีซึ่งหากถูกบวกเพิ่มเข้าไปอีกก็อาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจจะกลับของยิ่งลักษณ์อาจจะคิดได้มากยิ่งขึ้นกับของยิ่งลักษณ์อาจต้องคิดให้มากขึ้นแต่พอเป็นแบบนี้สถานการณ์อาจยิ่งเข้าทาง เป็นใจให้กับยิ่งลักษณ์กลับไทยเพื่อรับโทษและเดินตามรอยพี่ชายทักษิณในปี 2567 ก็เป็นไปได้นี่ก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับว่าเอ๊ะ นะครับจากคำตัดสินของศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยได้มีการตัดสินให้ยกฟ้องเนี่ยก็อาจจะเป็นนะครับชนวนให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล้าตัดสินใจที่จะกลับประเทศไทยแล้วใช้เงื่อนไขเดินตามรอยของพี่ชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรก็เป็นได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้คงจะนะครับหลังจากปีใหม่ต้องร้อนแรงขึ้นมาอีกเป็นแน่นะครับอย่าคิดว่าเอ๊ะประชาชนจะนิ่งเฉยเรื่องนี้และอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับอย่าคิดว่าการลงถนนอย่างเดียวคือการกดดันนะครับและก็คิดว่าเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่ประชาชนไม่ได้ลงถนนอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนครับผมบอกเลยยุคและสมัยนี้ประชาชนไม่จำเป็นจะต้องลงถนนแต่มีวิธีการอื่นเยอะแยะมากมายที่นะครับจะสามารถทำให้รัฐบาลไม่สามารถที่จะทำงานได้สะดวกได้มากยิ่งขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้การประท้วงลงถนนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วประชาชนจะเป็นผู้รับกรรมและเป็นเครื่องมือทางการเมืองเปล่าๆวันนี้ประชาชนต้องรู้เท่าทันและใช้นะครับกลไกหรือวิธีการที่มีอยู่นะครับใช้สิ่งที่มีอยู่เล่นงานเพื่อให้รัฐบาลนะครับได้กระทำในสิ่งที่ตนเองกระทำได้รับผลการกระทำในสิ่งที่ตัวเองกระทำนี่แหละครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ